สวัสดีค่ะคณิตศาสตร์ชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกลบคูณหารจำนวนนับนะคะอ่ะโอเคมาทบทวนการหาผลลัพธ์นะคะของการบวกลบคูณหารละคนนะคะของจำนวนนับนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะถ้ามีวงเล็บนะคะให้นักเรียนทำในส่วนของในวงเล็บก่อนให้เรียบร้อยนะคะอ่ะไม่ว่าในวงเล็บจะเป็นการบวกการลบการคูณหรือการหารนะคะถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะอ่ะสองนะคะพอทำในวงเล็บเสร็จนะคะสิ่งที่ต้องพิจารณาลำดับถัดมานะคะนั่นก็คือการคูณและการหารนะคะอ่ะพอทำการหารเสร็จค่อยไปพิจารณาการบวกและการลบทีหลังนะคะอ่ะทีนี้ถ้ามันอยู่ในรูปของโจทย์ปัญหานะคะนักเรียนจะทำได้ยังไงนะคะมาดูไปพร้อมๆกันเลยอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะกวางมีนมรสจืดหนึ่งร้อยสามสิบห้าลังนะคะลังละยี่สิบสี่กล่องนะคะมีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่องกวางมีนมรสจืดมากกว่านมรสหวานกี่กล่องนะคะอ่ะอ่าข้อนี้นะคะมีของอยู่สองชนิดนะคะนั่นก็คือนมรสจืดและนมรสหวานนะคะอ่าซึ่งนมรสหวานนะคะหน่วยเป็นกล่องให้อยู่แล้วนะคะก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่องนะคะแต่นมรสจืดนะคะเราไม่ทราบจำนวนกล่องใช่ไหมคะเขาให้ข้อมูลมาเป็นจำนวนลังนะคะนั่นก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าลังนะคะซึ่งแต่ละลังมียี่สิบสี่กล่องแสดงว่าถ้าอยากหาจำนวนกล่องก็ให้นำจำนวนลังนะคะมาคูณกับจำนวนกล่องในแต่ละลังนะคะถึงจะได้เป็นจำนวนกล่องของรสจืดออกมานะคะทีนี้ดู keyword ที่เขาใบ้มาให้นะคะเขาบอกว่านมรสจืดมากกว่านมรสหวานนะคะอันนี้เรารู้ได้เลยนะคะว่าจืดเนี่ยต้องมากกว่าหวานเพราะฉะนั้นก็ต้องนำรสจืดลบด้วยรสหวานถึงจะได้ผลลัพธ์ของข้อนี้นะคะมาดูวิธีทำเขียนสิ่งที่เรารู้จากโจทย์นะคะอันดับแรกกวางมีนมรสจืดนะคะถ้าจะเอาไปบวกลบคูณหารได้นะคะหน่วยต้องเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเขียนเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณยี่สิบสี่กล่อง กวาง มีนม รสหวานนะคะถัดไปมีนมรสหวาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่อง กวาง มีนม รสจืด มากกว่า นม รสหวานนะคะอ่ามันก็จะมาจากจำนวนนมจืดใช่ไหมลบจำนวนนมรสหวานนะคะ นมจืดก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณยี่สิบสี่นะคะ ลบด้วยนมจืดไอ้นมหวานนะคะก็คือหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กล่อง นะคะอันนี้เป็นแนวคิดนะคะทีนี้มาดูประโยคสัญลักษณ์ อ่าประโยคสัญลักษณ์ที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณยี่สิบสี่นะคะ แล้วค่อยลบกับหนึ่งร้อย ขออภัยค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบกล่องนะคะถึงจะได้ ผลลัพธ์ออกมานะคะทีนี้นักเรียนก็มาคำนวณนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณยี่สิบสี่ ลบหนึ่งร้อยอ่ะพูดผิดอีกแล้วนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เท่ากับ แสดงว่าเราข้อนี้ มีการคำนวณอยู่สองขั้นตอนใช่ไหมอ่ะอันดับแรกคำนวณในวงเล็บนะคะแล้วค่อยนำมาลบนะคะหาที่ทด หนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณกับยี่สิบสี่นะคะ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ ทดสอง สี่คูณสามสิบสองบวกอีกสองก็เป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งต่อไปสี่คูณหนึ่งเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า คูณสองนะคะในหลักสิบเติมศูนย์ก่อนนะคะสองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองคูณสามเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ต่อไปสองคูณหนึ่งเป็นสอง อ่ะบวกกันให้เรียบร้อยศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สี่บวกศูนย์ได้สี่ ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองใส่สอง ทดหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองได้สาม อ่ะผลลัพธ์จากการคูณวงเล็บนี้นะคะคือสามพันสองร้อยสี่สิบนะคะ อ่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ เราก็ต้องนำมาลบนะคะหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เท่ากับ อ่าเราก็คำนวณนะคะ สามพันสองร้อยสี่สิบ ลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ สี่ลบหกไม่ได้ยืมมานะคะจากสองเหลือหนึ่ง จากสิบจากสี่ก็เป็นสิบสี่ สิบสี่ลบหกเหลือ แปดนะคะ หนึ่งลบเจ็ดไม่ได้ต้องไปยืมมาสามก็จะเหลือสองหนึ่งก็จะเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดลบเจ็ดเหลือสี่ และสองลบหนึ่งเหลือ หนึ่งนะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่งพันสี่ร้อย แปดสิบ ดังนั้นนะคะ วงเล็บเปิดหนึ่งร้อยสามสิบห้าคูณกับยี่สิบสี่นะคะลบด้วยหนึ่งพัน เจ็ดร้อยหกสิบ เท่ากับหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบนะคะตอบ กวาง มี นม รสจืด มากกว่า นม รสหวาน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ กล่อง อ่าโอเคนะคะข้อหนึ่งผ่านไปนะคะอ่า เราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้นะคะว่าข้อนั้นๆเราต้องนำมาทำอะไรก่อนนะคะเป็นลำดับเป็นลำดับนะคะ อย่างข้อนี้ก็ต้องคูณก่อนนะคะถึงจะได้ จำนวนนม เป็นกล่องนะคะแล้วค่อยนำไปลบออกนะคะ อ่าต่อมามาดูข้อที่สอง พลอยนำเงินออมนะคะ วันละสิบห้าบาท เป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะและทุนการศึกษาอีก สามพันแปดร้อย บาทไปฝากธนาคารนะคะพลอยนำเงินไปฝากธนาคารกี่บาทนะคะอ่ะเงินที่จะไปฝากธนาคารนะคะข้อนี้มีอยู่สองส่วนนะคะ ก็คือส่วนที่หนึ่งคือเงินออม ส่วนที่สองนะคะก็คือ เงินทุนการศึกษา นะคะ อ่ะเราจะทราบเงินที่พลอยนำไปฝากได้นะคะต้องนำเงินสองส่วนนี้มาบวกกันนะคะอ่ะมาดูวิธีทำเลยนะคะ อ่าพลอยนำเงินออมนะคะวันละสิบห้าบาทเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะ ในส่วนของเงินออมนะคะวันละสิบห้า เป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน เอามาคูณกันนะคะถึงจะได้จำนวนเงินออกมานะคะว่าเงินในส่วนเงินออมเป็นเท่าไหร่นะคะ อ่าวิธีทำนะคะ พลอยนำ เงินออม หนึ่งอ่ะสิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะอันนี้คือเงินส่วนที่หนึ่งใช่ไหมจะได้มาจากจำนวนเงินที่ออมในแต่ละวันคูณกับจำนวนวันนะคะ แล้วก็ทุนการศึกษา สามพันแปดร้อย บาท พลอย นำ เงิน ฝาก ธนาคาร กี่บาทคะ อ่าก็จะได้มาจากสิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแล้วค่อยนำมาบวกกับเงินในส่วนของเงินทุนการศึกษานะคะนั่นก็คือ สามพันแปดร้อย บาท นะคะ อันนี้คือการวิเคราะห์โจทย์นะคะทีนี้ก็มา ดูในรูปของประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะก็จะเท่ากับ สิบวงเล็บเปิดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะบวกกับสามพันแปดร้อย นะคะ ถึงจะได้จำนวนเงินนะคะที่พลอยจะนำไปฝากธนาคารนะคะ อ่ะข้อนี้นะคะให้นักเรียนดำเนินการคำนวณเองนะคะใครจะแสดงเป็น แนวนอนก็ได้นะคะใครจะทำเป็น แนวตั้งก็ได้นะคะครูให้หมดเลยนะคะแล้วแต่นักเรียนคนไหนถนัดนะคะอ่ะโอเค ข้อนี้ครูไม่พาคำนวณนะคะครูให้ ไกด์ไลน์นะคะในการวิเคราะห์โจทย์เฉยๆนะคะอ่ะข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะจะไม่พาคำนวณนะคะแต่จะ พาวิเคราะห์โจทย์นะคะ อ่ะพ่อออกกำลังกายนะคะโดยวิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬานะคะ ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรนะคะ และวิ่งรอบสนามอีก สิบสองรอบโอ้โห รอบละสี่ร้อยเมตรนะคะเขาถามว่าพ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตร ลองดูเป็นแผนผังนะคะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นบ้านนะคะ พ่อวิ่งจากบ้านนะคะ ตึ๊ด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  มาถึงสนามกีฬา เป็นการวาดรูปที่สวยงามนะคะ <laughs> อ่ะ พอวิ่งจากบ้านมาระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรนะคะ พอมาถึง โอ้โห พละกำลังเหลือเฟือนะคะ วิ่งรอบสนามนะคะ อีก สิบสองรอบ เนี่ย สิบสองรอบ นะคะ ซึ่งมันรอบละ สี่ร้อย เมตรนะคะ นั่นก็แสดงว่าถ้า สิบสอง รอบเนี่ย มันก็จะเท่ากับ สิบสอง คูณ สี่ร้อย นะคะ ถึงจะได้ระยะทางของการวิ่งรอบสนามนะคะ มาดูวิธีทำ พ่อ วิ่ง จากบ้าน ถึง สนามนะคะ กีฬา ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตร วิ่ง รอบ สนาม อีก สิบสอง คูณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ต้องคูณออกมานะคะ ถึงจะได้จำนวน ระยะ ระยะทางนะคะ ที่วิ่งรอบสนามนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พ่อวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บวกกับ วงเล็บเปิด สิบสอง คูณ สี่ร้อย นะคะ ตอบหน่วยเป็นเมตร ต่อมานะคะ ก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บวกกับ สิบสอง คูณ สี่ร้อย อ่ะโอเคนะคะ อ่ะคุณครูพาวิเคราะห์โจทย์สามข้อนะคะให้นักเรียนทำต่อให้เรียบร้อยนะคะข้อนี้ก็นำประโยคสัญลักษณ์ไปคำนวณให้เรียบร้อยแล้วก็สรุปนะคะดังนั้นแล้วก็ตอบด้วยนะคะว่าพ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตรนะคะอ่าโอเคนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ อ่าหลักๆเลยต้องอ่านโจทย์ให้ครบนะคะแล้วก็พิจารณาว่าอันไหน ทำก่อน นะคะอ่า อันไหนเป็นส่วนเดียวกันหรือคนละส่วนต้องนำมาบวกหรือมาลบต่อนะคะต้องวิเคราะห์โจทย์เองนะคะข้อนี้อ่ะ ในหนังสือมีสี่ข้อนะคะคุณครูพาทำไปแล้วสาม ทำต่ออีกหนึ่งนะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ